สาววินเทจจะไปขุดกะปูนะคะ จะพา FC ไปขุดกะปูนะคะ มาค่ะ เราจะพาไปขุดกะปูนะคะ ไปขุดกะปูนะคะ จะไปขุดตรงไหนคะ ไปหาฮูกะปูกันเด้อพี่น้อง สาววินเทจจะไปหาฮูกะปูนะคะ ขุดกะปูแล้วขุดจิหล่อบ่รู้นะคะนี่ ไปขุดจิหล่อหรือไปขุดกะปู สาววินเทจจะไปขุดกะปูหรือไปขุดจิหล่อนะคะ กินปลาจิหล่ออยู่นะคะ เอาไฮ่ใดนี่ ไฮ่นี่บ่ ไปลงไปถ่ายหยังให้นานี่ก่อน สาววินเทจสิไปขุดกะปูเด้อค่ะเด้อ เราจะเห็นฮูกะปูไหมคะนี่ ยังไม่รู้เลยนะคะ โอ้ ตายตายตาย พอจะเห็นฮูกะปูบ่พี่น้อง และนี่คือน้ำก็จะมาเกาะขาเรานะคะ โอ้ ไป สาววินเทจจะไปขุดกะปูนะคะ ไปหาฮูกะปูก่อนนะคะ จะขุดตรงไหนไม่รู้นะคะ ไม่เจอนาทีแล้ว เดี๋ยวนะคะ สาววินเทจไปหาฮูกะปูก่อนนะคะ อุ๊ย นี่ไง เจอรูแล้ว รูอีหยังนี่ รูกะปูหรือรูหนู นี่ไง รูกะปูหรือรูหนู ฮูหนูหรือฮูกะปูนี่พี่น้อง มาเบิ่งดูนี่ มาเบิ่งซอยข่อยดู หันกล้องไปทางอื่นล่ะ หาฮูกะปูดูนี่ ฮูกะปูหรือฮูหนูพี่น้อง มาเบิ่งดูนี่นะ โอ้ยเนาะ มาเบิ่งข่อยดูฮูกะปูข่อยหรือว่าฮูอัน บรรยากาศรอบๆ นะคะ เอ้ย เจอแล้วนะคะ เจอรูกะปูแล้วค่ะ มา เอา นี่มันฮูหนูหรือฮูกะปูนี่ สาวเห็ดเจอรูมันแล้วนะคะ เจอรูกะปูหรือเจอรูอัน รูกะปูหรือว่า เอาตีนสีนบ่ละหือบาดนี้ โอ้ยพี่น้อง ต้องเอาท่านี้นะคะ ขุดอีปูนะคะ ถ้าขุดท่าอื่นโลกไม่จำนะคะ กระโปรงข่อยมันสั้นเนาะ ถ้าข่อยขุดอันนั้นมันก็สิเห็นนั่น มันก็สิเห็นนั่น ต้องขุดท่านี้นะคะ โอ้ยพี่น้อง มาเบิ่งซอยข่อยดูนี่ อุ้ย สิได้บ่ล่ะเนาะ โอ้ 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 พี่น้อง จักนาทีแล้ว โอ้ย มาค่ะ มาค่ะ มาใกล้ๆ มา เอากล้องมาใกล้ๆ เร็วๆ ตอนนี้เราได้อีปูแล้วนะคะ นี่ ตายแล้วนะคะ อีปูแม่โค้งนะคะ สิจับจังใดละวันนี้พี่น้อง เอา เอา เอ้ยยะ เอา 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 อุ้ย อ้า <laughs> ห้วย ห้วย จับจังใดล่ะพี่น้องบาดนี้ ตายแล้วลูกข่อย เอา เฮ็ดจังใดล่ะบาดนี้ เดือยเดือย ปูมันจะหนีบมือแล้วคะ ปูจะหนีบอีปีอีปีอีปีนะคะนี่ อุ้ย อุ้ย ห้วย ข่อยสิเอาใส่คุจังใดล่ะบาดนี้ เอา เอ้ยอย่า โอ้ย พี่น้องบ้านเมืองสิเอาจังใดเนาะมันเนาะ มาค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ ปูจะหนีบมือแล้วนะคะ โอ้ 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 ได้ใกล้ๆ หอดแล้วบอก ว้ายอย่า นี่นะคะ ได้ปูมาแล้วนะคะ โอ้ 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 ห่วย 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 โอ้ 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 ว้าย ห้วยห้วย ได้กะปูก้ามโค้งมานะคะ หนึ่งตัวนะคะ แต่ปูมันจะหนีบมือนะคะ ห้วย จะเอาจังใดล่ะพี่น้องบัดนี้ เอ้ย เยอะเยอะ อยา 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 สิได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ มาแล้วนะคะนี่ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง ใหญ่บ่ พุ้นน่ะ บืด ก้ามบักใหญ่นะคะ มีฮูอีกแล้วนะ ฮูหนึ่งนะคะ อุ้ย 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 มาเบิ่ง ข่อยสิเอาใส่ถังได้จังใด มันสิกัดมือข่อยแหม ข่อยสิจับมันก็สิเงิ้งมาใส่ข่อยแหมพุ้นน่ะ เอา สิเอาจังใดล่ะพี่น้อง เอา ถ้าเบิ่งปูสินี่ ไอ้ยา ไอ้ยา เอา ปูอีหยังมาดื้อแท้พุ้นน่ะ มันสิหนีบมือแล้วค่ะ เอา เอาทางไหนดิ เอา โอ้ยพี่น้อง ปูสิหนีบมือข่อยแล้ว ข่อยสิจับจังใดล่ะ เอา หนีบใช่ไหม ข่อยสิให้มันหนีบอันนี้ ข่อยสิเอาใส่คุนะคะ เอา จับทำไม มันบ่หนีบนะคะพี่น้อง มันสิหนีบมือ แต่คือมือข่อยแหม ทำไมมันไม่หนีบก้านเฟือง เอา เอา มา จะใส่ถังเนี่ย เอา ปูอีหยังบ่หนีบ บ่หนีบเฟืองนะคะ สิหนีบแต่มือคนมานี่แหม ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว สิได้บ่เนาะอีปูข่อย มา สิเอาใส่ถังเฮ็ดจังใดเนาะพี่น้อง สิเอาปูใส่ถังได้จังใดบัดนี้ ปูสิหนีบมือข่อยแล้ว โอ้ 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 เอา มาเด้อ เอฟซี มาจับกะปูให้แน่